ตัวนี้
ถือว่า
มีช็อกโกแลตมีแค่กล่องเดียวก็ สองวันคุยเรื่องสองวัน
เปลืองเปลืองอ่ะเปลืองเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
พี่ลา
เดี๋ยวพี่จะเสียหาย เออ เสีย
เฮ้ย
ฝั่งนี้เขาล้างแล้ว
พี่อยู่ในพี่รอบ รอบเอง
โอ้ รับน้อยเลย ตอนรับตัวเอง
ไม่มือก่อน
นี่
เดี๋ยวไม่
เก้า
อย่า กัน
หกแม่นะ
เก็บ
ใครไม่ล้างจานอ่ะ
ลดไปได้สองแคลอรี่
เดียวพอ
ไม่เนี่ยเออ ไม่ได้
ฟังท่านผู้ชมนะครับ